ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาจารย์หม้อ ทุ่งมหาชัยนะครับวันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ที่เป็นพระแท้น้ำเนื้อ แตกลายงากระเทาะเปลือกไข่นะแตกลายงากระเทาะเปลือกไข่เนื้อเป็นเนื้อกระยาศาสตร์หรือเนื้อก้นครกนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันพระองค์นี้งดงามนะครับพระผมอาราธนาอยู่บนคอของผมนะครับผม พบเจอมานานแล้วผมเก็บรักษาไว้นานเนแล้วนะครับภาพนี้ผมก็เคยแพร่ภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมหลายๆคลิปแล้วนะครับ พระองค์นี้ที่ผมนำมาทำวิดีโอเป็นภาพสไลด์ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในวันนี้ผมก็ต้องการว่าเผื่อท่านผู้ชมท่านใดอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของไม่มีเงินล้านไม่มีเงินล้านไม่ หลายหลายล้านนะครับแต่ธรรมดาผมเปิดไว้หลายล้านนะครับพระองค์นี้นะครับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับเปิดไว้หลาย ล้านมากนะครับมีคนเคยต่อผมแล้วแต่ผมไม่ให้เลยตอนนี้เวลานี้ผมก็อยากจะ เปลี่ยนแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนเผื่อท่านผู้ชมท่านใดมีรถนะครับมีรถหรูนะครับรถหรูรถ Fortuner นะครับรถ Fortuner ราคา รถ Fortuner นะครับหรือป้ายแดงก็ยินดีใหญ่นะครับเป็นมือสองก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันนะคุยกับผมได้นะครับคุยต่อสายคุยตรงกับผมได้นะครับผมแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ Fortuner ตรงมือสองตอนนี้ราคาก็ หย่อนหย่อนล้านลงมาแล้วนะครับราคานะครับผมก็ยอมขาดทุนนะครับ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดอยากจะเป็นเจ้าของนะครับแลกเปลี่ยนได้รถ Fortuner ครับรถ เจ็ดที่นั่งนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็น รถพวกพวกนี้ผมเคยใช้งานอยู่นะครับแต่ผมมีผมก็ ให้พักพวกถวายวัดมั่งอะไรบ้างเลยเวลานี้ไม่มีรถใช้นะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านใดรถเรือใช้จอดไว้เฉยๆครับมันก็เก่าลงไปเก่าลงไป เอาพระสมเด็จองค์นี้มาเก็บไว้นะครับแล้วมูลค่าเพิ่มนะครับหลายสิบล้านนะครับพระองค์นี้นะครับถ้าไปปล่อย ให้เศรษฐีหรือ เซียนมือใหญ่ๆปล่อยนะครับราคาไม่ต่ำสามสิบห้าสิบล้านถึงร้อยล้านแน่นอนครับท่านต้องดูเองเรื่องเนื้อหาสาระองค์พระนี้นะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านใดมีรถเผื่อใช้ก็เจรจาต่อหลังไมค์คุยกับผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง และเบอร์โทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้ก็ติดต่อเบอร์ไลน์นะครับเบอร์นี้นะครับ เอามาชมพระกันต่อเลยนะครับผมก็บอกวัตถุความประสงค์ให้ท่านผู้ชมทุกท่านเข้าใจแล้วเผื่อท่าน ผู้ใดสนใจนะอยากได้พระแต่ไม่มีเงินล้านไม่เป็นไรนะครับมีรถ ที่จอดไว้เฉยๆครับมือสองแต่ต้องเป็นรถ Fortuner นะครับ Fortuner เท่านั้นนะครับ หรือ อีซูซุก็ได้นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับขับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมจะยอมแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนก็ ไม่ยากนะผมเคยแลกเปลี่ยนมาเยอะแล้วนะครับเคยแลกเปลี่ยนเอาพระเปลี่ยน รถเปลี่ยนอะไรมาเยอะหลายคันแล้วนะครับผมจะมากผมจะนำไปถวายวัดบ้าง ให้คนที่เขาไม่มีบ้างให้ คนที่ตามผมเนี่ยติดตามผมอยู่ผมก็ให้เขาฟรีๆนะครับผมไม่ได้ไปนำไปขายนะครับ เวลานี้ผมก็ก็อยากจะได้รถไว้สักคันหนึ่งนะครับไว้สักคันหนึ่ง ตอนนี้นะครับก็แลกเปลี่ยนได้คุยเจรจาได้นะครับหลังไมค์ติดต่อหลังไมค์เถิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับท่านใดสนใจที่มีรถเหลือใช้นะครับรถหรูเหลือใช้นะครับธรรมดาพระองค์นี้นี่ผมเปิดไว้ได้ยี่สิบ สามสิบล้านนะครับผมติดหน้า คลิปวิดีโอผมลงไว้ทั่วไปหมดนะครับในช่อง YouTube อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยในช่อง TikTok อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะผมติดราคาไว้เลยนะครับมี คนต่อผมผมเคยบอกว่าราคา เปิดไว้สิบล้านแต่สิบล้านก็ต่อลงมาก็เขาไม่เอาจริงจังนะครับเขาแค่ต่อแต่เขาไม่เอานะครับ มีคนต่อหลายคนแล้ว แต่ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดเป็นบุญวาสนาจะได้ อาราธนาพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะงดงามจริงๆท่านลองดูด้วยสายตาท่านเองนะครับดูนะดูความงดงามนะครับเห็นมวลสารชัดเจนพุทธศิลป์งดงามจริงๆนะครับครั้งนี้ถ้าตกอยู่ในมือเซียนนะผมว่าราคาเป็นร้อยสองร้อยล้านแน่นอนนะครับ ราคาไม่ใช่แบบนี้นะครับราคารถ Fortuner นี่แค่ถ้ารถใหม่ก็ไม่ถึงสองล้านนะครับไม่ถึงสองล้านบาทก็ล้านเจ็ดล้าน ล้านแปดล้านเก้าประมาณนี้นะครับราคาจริงๆนะครับ ถ้าเป็นมือสองแล้วก็ล้านเศษๆเท่านั้นเองมือสองครับที่เป็นรถมือสองแล้วก็เหลือประมาณล้านเศษๆนิดหน่อยบางทีก็ไม่ถึงล้านบาทด้วยนะครับแต่ผมจะยอมนะครับยอมแลกเปลี่ยนนะครับคนที่ได้พระองค์นี้ไปมี ผล ดีแน่นอนนะครับดีแน่นอนเพราะราคามัน จะพุ่งขึ้นไปแน่นอนเพราะพระแท้แบบนี้หายากนะหาชมได้ยากจริงๆนะครับมันไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับในประเทศไทยที่พระงดงามสวยงดงามแบบนี้ท่านลองดูตรงนี้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ผมก็อยากด้านข้างให้ดูดูพื้นผิวของเนื้อพระพุทธศิลป์นะครับดูความเก่ากระเทาะเปลือกไข่กระแตกกระแยะ กระเทาะเปลือกไข่ท่านลองดูงดงามจริงๆนะครับงดงามมากนะครับผมจะถ่ายถ่ายเป็นภาพเล็กๆเป็นภาพสไลด์ให้ท่านผู้ชมรับชมนี่องค์เต็มนะครับนี่ถ่ายองค์เต็มผมจะถ่ายทีละข้างแต่ละมุมจะเห็นทุก ผ้าเลยนะครับด้านหน้าด้านหลังจะเห็นหมดนะครับด้านมุม ความงดงามนะพระสมบูรณ์นะครับพระสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักนะครับไม่ได้ซ่อมนะครับพระองค์นี้ ผม ใช้อาราธนาอยู่ในคอผมนะครับผมเพิ่งค้นพบผมเก็บไว้นานแล้วนะครับผมไปค้นพบผมก็นำมาขึ้นคอไว้ก็เกือบปีแล้วนะครับผมค้นพบแต่ว่ามันยังมี ของเก่าๆของแท้ๆหลงเหลืออยู่นะครับ ผมก็เป็นคนไม่ใช่ว่าร่ำไรว่ารวยมีเงินมีทองอะไรนะครับผมมีของดีผมเล่นพระองค์นี้นะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดไอ้กดแชร์ด้วยนะครับ